สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามมื้อเช้าเนาะนะครับสวยง่ายเงยนะครับน้องเฮากาสีมาพอกันเพื่อนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮากาสีมาสรุปเลข2ตัวบนนะครับ3ตัวบนให้เพื่อนๆเนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสิไปจับ2ตัวบนก่อนเนาะนะครับผมในเลขสูตรที่เฮาใส่นะครับเนาะในงวดนี้ก็คือเป็นเลขสูตร8ตัวในเลข2ตัวบนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมในเลขที่เฮาใส่นั่นนะครับเนาะนะครับเฮาใส่เลข หลักละ3สูตรนะครับหลักละ3สูตรในหลัก10และหลักหน่วยบนนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งหลัก10ก่อนนะครับเนาะเราจะไปดูหลัก10ก่อนว่านะครับในสูตรที่เฮาใส่นะครับในหลัก10นะครับเนาะเฮาใส่สูตรใดแน่นะครับในหลัก10นะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิมา ให้เพื่อนๆเบิ่งในสูตรหลัก10แล้วก็หลักหน่วยเนาะนะครับ ในสูตรหลัก10นะครับเนาะที่เฮาใส่นะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับ นะครับเป็นสูตร8ตัวนะครับที่เราใส่ก็คือเป็นสูตรที่เดินดีนะครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับนี่นะครับ ในสูตรนี้นะครับนี่นะครับเนาะเป็นเลขสูตร8ตัวนะครับเนาะนะครับแต่ว่าเลข3สูตรเทียบชนกันแล้วได้เลข4ตัวอย่างที่เราได้นำเสนอให้เพื่อนๆไปนะครับเนาะนี่คือหลัก10นะครับ สูตรที่1นะครับนี่คือสูตรที่1นะครับ นี่นะครับเนาะเดินยาวต่อเนื่องคือตัวนี้นะครับเนาะ นะครับเป็นสูตรที่ไม่หลุดเลยก็ว่าได้นะครับเขาจับเอามา3สูตรเอาสูตรที่ไม่หลุดนะครับ สูตรที่ไม่หลุดในงวดล่าสุดนี่ก็นี่ครับเลข9ตัวนี้ไปที่หลัก10นี่นะครับ ออก90นะครับในหลัก10งวดนี้ได้ตัวนี้4 5 6 7 9 0 1 3 4 5 6 7 9 0 1 3นี่คือสูตรที่1นะครับเนาะนะครับต่อไปเราจะไปเบิ่งสูตรที่2นะครับในหลัก10นะครับเนาะสูตรที่2ในหลัก10สูตรที่2นะครับเนาะในสูตรนี้ก็เดินดีเดินยาวต่อเนื่องคือหลัก10มาทุกงวด ตัวนี้นะครับเราจับเป็นหลัก10เลย นะครับนี่คือหลัก10นะครับหลัก10บนเนี่ยนะครับเนาะมาทุกงวดนี่แบบนี้นะครับเนาะ แต่มันมาถึง3ตัวพอละแต่เราสิจับเอาเฉพาะแต่หลัก10นะครับ ในสูตรนี้จะจับเอาเฉพาะแต่หลัก10เป็นเลขมาครบ3ตัวบนแต่ว่าจับเอาแต่หลัก10นะครับในงวดนี้นะครับในงวดนี้นะครับ นี่ครับเนาะเดินแบบนี้เลยนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะแล้วก็เดินต่อ นี่ครับเนาะเลข30งวดนะครับ นี่นะครับเนาะ ในงวดล่าสุดนี่นะครับก็มา2ตัวนะครับมา2ตัว90นะครับ ในตัวนี้นะครับ90มาเลยนะครับในงวดล่าสุดเนาะนะครับ แล้ววันที่นี่นะครับเนาะในตัวนี้ก็จะมา2ตัวนะครับก็จะเป็นหลัก10จับเป็นหลัก10นะครับ หลัก10ก็มาหลักหน่วยก็มานะครับแต่จับออกเป็นหลัก10แล้ววันที่นี่ในงวดนี้ประมวลผลออกมาแล้วได้1 2 3 6 7 8 9 0 1 2 3 6 7 8 9 0นี่คือหลัก10ในสูตรที่2นะครับ หลัก10บนสูตรที่2นะครับต่อไปเฮาเสียเบิ่งสูตรที่3นะครับเนาะ สำหรับสูตรที่3นะครับเนาะคือตัวนี้นะครับเนาะนี่คือหลัก10สูตรที่3นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะมันจะมา10หน่วยนะครับทุกงวดนะครับตัวนี้ มันจะมา10หน่วยทุกงวดแบบนี้เลยนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับที่เฮา ไล่สีไว้นี่นะครับเฮาเทศให้ไล่ไว้นี่ก็คือมันจะมา2ตัวบนทุกงวดแต่ว่าเฮาสิจับเป็นหลัก10นั่นเองนะครับเนาะตัวนี้นะครับจับเป็นหลัก10ครับในงวดต่อมานี่ก็มาแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนาะงวดล่าสุดนี่ก็มา90มา90มา2ตัวบนนะครับเนาะ นะครับ90มา2ตัวบนนะครับมี9แล้วก็0นะครับมา2ตัวบน ในงวดนี้นะครับเนาะในงวดนี้ นะครับเข้าประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวนี้ครับ1 2 4 5 6 8 9 0นะครับเข้าที่สังเกตเบื้องเลขตัวนี้นะครับเนาะในสูตรที่3นี้มันสิได้ตัวเดียวกันกับสูตรที่2นะครับได้ตัวเดียวกันแต่ว่าการประมวลผลนี่คือสูตรที่3นะครับนี่คือสูตรที่2นะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับในการประมวลผลนะครับ มันสิบ่เหมือนกันแต่งวดนี้มันได้ตัวเลขตัวเดียวกัน มันได้ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ ในสูตรที่2นะครับและก็สูตรที่3 1 2 4นะครับ1 2 4 5 6 8 9 0นะครับตัวนี้ก็1 2 3 6 7 8 9 0นะครับคล้ายๆกันนะครับนะแต่ก็ไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับผมแล้วบานที่นี่นะครับเนาะเข้ากระจับเทียบชนกันออกมาแล้วเป็นดังนี้นะครับเนาะ นะครับนี่นะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ สูตรที่1 2 3เนี่ยครับสูตรที่2มันจะได้1 2 3 6 7 8 9 0สูตรที่3ได้1 2 4 5 6 8 9 0คล้ายๆกันนะครับเนาะนะครับแล้วบานที่จับเทียบชนแล้วเลข3สูตรนี้ มันจะได้เลขไปที่4ตัวเนี่ยครับ6 9 0 1 6 9 0 1นะครับ6 9 0 1เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะที่ได้ออกมาเป็น4ตัวนี้ นะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับหลักหน่วย สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะเฮาใส่สูตรเก่าในงวดที่ผ่านมานะครับ ใช้สูตรเก่าในงวดที่ผ่านมานะครับ เนาะคือตัวนี้นะครับเนาะนะครับ3สูตรนี่นะครับเฮาใส่3สูตรนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมามา2ตัวเลยนะครับในหลักหน่วยตัวนี้นะครับก็คือ90นี่นะครับเนาะเฮาใส่3สูตรนี้เป็นหลักหน่วยนะครับเนาะสูตรที่1นะครับเดี๋ยวเฮาจะเบิ่งสูตรที่1และ2และ3เนี่ยนะครับเนาะนะครับไปที่สูตรที่1นะครับเนาะในเลขหลักหน่วยตัวนี้นะครับเนาะ นะครับผมในงวดนี้เฮาใส่เป็น สูตรเก่าสูตรเดิมในสูตรในงวดก่อนนะครับเนาะ นะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยในงวดที่ผ่านมาคือตัวนี้นะครับเนาะนะครับสูตรที่1คือตัวนี้นะครับ นี่คือหลักหน่วยนะครับตัวนี้จะมาหลักหน่วยทุกงวดนะครับ จะมาหลักหน่วยบนทุกงวดนะครับแต่มันก็มา2ตัวเขาจับเป็นหลักหน่วยนะครับ มันมา2ตัวบนเราจับเป็นหลักหน่วยนะครับตัวนี้เนาะนะครับ แล้วกาต่อมานะครับนี่ครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะก็ออกมาเป็นตัวนี้มาถึง90นะครับมันจะมา2ตัวบนทุกงวดแต่ว่าเขาจับเป็นหลักหน่วยในงวดนี้ในงวดนี้ได้ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ0 3 4 5 6 7 8 9 นะครับในงวดนี้เนาะเฮาสิวางเป็นหลักหน่วยนะครับตัวนี้นะครับเนาะนะครับเพื่อเสียไปคู่กับหลัก10นะครับแล้ววานที่นี่นะครับเนาะเฮากะสิไปเบิ่งสูตรที่2นะครับ สำหรับสูตรที่2คือตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้นะครับเฮาใส่สูตรนี้นะครับเนาะเป็นหลักหน่วย นะครับหลักหน่วยบนนะครับเนาะในสูตรนี้หลักหน่วยมาทุกงวดนะครับเนาะเลข32งวดเช่นเดียวกัน นะครับหลักหน่วยจะมาทุกงวดในตัวนี้นะครับ นะครับมีหลุด1งวดนะครับแต่ว่าก็เดินต่อนะครับเนาะ นะครับเดินต่อนะครับ หลุดตั้งแต่ปี66นะครับแล้วก็ปี65ปี67นี้เดินต่อเนื่องมาเลยนะครับนี่นะครับเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะก็จะมาหลักหน่วยทุกงวดนะครับในงวดล่าสุดนี่ก็มาเลข0นะครับเนาะสำหรับงวดนี้ได้2 3 5 6 7 8 9 0นะครับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับต่อไปนะครับเราสิไปเบิ่งสูตรที่3นะครับสูตรที่3คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับสำหรับในสูตรที่3นะครับในสูตรนี้ นะครับเราใส่เลข สูตรนะครับที่เป็น นะครับเลขสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินยาวกว่าหมู่ที่สุดเลยนะครับเป็นเลข2ตัวบนที่เดินยาวที่สุด นะครับ นี่นะครับตัวนี้เนาะนะครับ นี่นะครับ เดินมาถึงนะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เขาจับมาเป็น2ตัวบนเนี่ยเดินมาถึงนะครับเนาะ34งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่35นะครับในเลขตัวนี้เนาะนะครับ35ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับนี่นะครับเนาะ มันมา2ตัว90นะครับเขาก็เลยเอาสูตรเก่านี่เป็นหลักหน่วยไปเลยนะครับเนาะงวดนี้ได้5 7 8 9 0 1 3 4นะครับงวดนี้เนาะนะครับงวดที่ผ่านมามา3ตัวเลย690นะครับเนาะนะครับมา3ตัวนะครับแล้วเขาก็จับเทียบออกมาแล้วนะครับได้เลขออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ1 2 3นะครับในงวดนี้นะครับ1มิถุนายนนี้นะครับเนาะ เทียบชนออกมาแล้วนะครับได้ไปที่ตัวนี้ครับ0 3 5 7 8 9ได้6ตัวนะครับ0 3 5 7 8 9นะครับได้6ตัวเลยนะครับเดี๋ยวห้องสิว่างเลขตัวนี้นะครับเนาะในหลักหน่วยนะครับ0 3 5 7 8 9นะครับ เนาะสิได้ออกมาเป็น6ตัวแบบนี้นะครับถ้าจับคู่กันมันสิได้24คู่นะครับจะได้24คู่นะครับ เนาะก็จะได้ออกมาเป็น24คู่เนี่ยครับ นะครับ ได้24คู่นะครับ นี่ครับเราออกมาเป็นตัวนี้ได้24คู่แล้ววันที่นี่นะครับถ้าเฮาเสียวมาตัดโดยแต้มนะครับเนาะตัดโดยแต้มแต้มรวม2ตัวบนนะครับเนาะถ้าแต้มรวม2ตัวบน นะครับถ้าเราเอามาตัดโดยแต้มนะครับมันสีได้ออกมาเป็นจักคู่นะครับเดี๋ยวเราไปตัดแต้มนะครับเนาะ นะครับสำหรับแต้มของเรานะครับเนาะเราก็จะใช้เลขนะครับสูตรเดียวนะครับใช้เลขสูตรเดียว ในแต้ม2ตัวบนนะครับเนาะ นะครับนี่คือแต้มร่วม2ตัวบนนะครับเนาะนะครับใช้เลขเพียงสูตรเดียวนะครับเลข6ตัวนะครับ ก็เดินแบบนี้นะครับเนาะ เป็นสูตรที่เดินดีนะครับเนาะนะครับ6ตัวนะครับเนาะนะครับบ่หลายนะครับเนี่ยครับงวดที่ผ่านมาได้7 8 9 0 2 3นี่ก็มา9แต้มนะครับงวดนี้นะครับได้ไปที่1 2 3 4 6 7นะครับ1 2 3 4 6 7นะครับเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ แล้ววันที่นี่นะครับตัวที่เข้าแต้มนะครับเนาะตัวที่เข้าแต้มนะครับมันก็สี นะครับ เลข6ตัวนี้ก็สิเข้าแต้มลายอยู่นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาวงเบิ่งนะครับแล้วไปจับเบิ่งว่ามันสิเข้าจักคู่นะครับเนาะ60นะครับก็เข้า6แต้ม นะครับ6 3 9แต้มไม่มี6 5 1แต้ม6 7 3แต้ม6 8 4แต้ม6 9 5แต้มไม่มี9 0 9แต้มไม่มี3 9 2แต้ม9 3 2แต้ม9 5 4แต้ม นะครับเนาะ9 7 6แต้ม9 8 7แต้ม9 9 8แต้มไม่มี0 0 0แต้มไม่มี0 3เข้า3แต้ม0 5 5แต้มไม่มี0 7เข้า7แต้ม0 8 8แต้มไม่มี0 9 9แต้มไม่มี1 0เข้า1แต้ม1 3 4แต้ม1 5 6แต้ม1 7 8แต้มไม่มี1 8 9แต้มไม่มี1 9 0แต้มไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ นะครับผมในตัวนี้เนาะนะครับแล้ววานที่นี่เลขเด่นนะครับเนาะเลขเด่นของเรานะครับเนาะถ้าเราจับออกมาแล้วนะครับเลขมันจะเด่นนะครับในหลักสิบหลักหน่วยนี่นะครับ เนาะในเลขหลักหน่วยตัวนี้นะครับเป็นสูตรหาตัวนะครับสูตรนี้นะครับเนาะก็เดินดีนะครับเนาะเดินดีเดินยาวนะครับเข้ากับนำเสนอให้เพื่อนๆหลายงวดแล้วในตัวนี้แต่ว่าเข้ากับมาเทียบชนนะครับ เทียบชนอย่างเดียวนะครับเนาะแล้ววันที่นี้นะครับเขาไม่ได้จับเอาตัวนี้โดยเฉพาะนะครับเขาเอามาเทียบชนกับสูตรอื่นนะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะก็ได้ไปที่47902นะครับเลข0มาหลักหน่วยนะครับในงวดนี้นะครับเป็นงวดที่25นะครับเนาะได้58013 58013นะครับในเลขสูตรนี้เนาะนะครับสูตรหลักหน่วย5ตัวนะครับเนาะ58013นะครับ นะครับเนาะตัวนี้นะครับ58013นะครับเนาะเป็นเลขหลักหน่วยตัวนี้นะครับเดินดีมากๆเลย ถ้าเอามาเทียบแล้วนะครับมันจะชนกันเลข3ตัวคือ5นะครับ ชน4ตัวไหม5 8นะครับ0แล้วก็3ชน4ตัวนะครับ ชน5นะครับแล้วก็ชน8แล้วก็ชน0แล้วก็ชน3นี่ครับมันชน4ตัว0 3 5 8นะครับในเลขสูตรนี้นะครับเนาะนะครับ0 3 5 8ในหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับแต่ว่าเลขนะครับเนาะตัวที่ มัน สำหรับในเลขเด่นนะครับเนาะในเลขเด่นที่เขาจับนะครับเนาะ นะครับสำหรับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเป็นเลขเด่นนะครับที่เฮาจับทุกงวดนะครับเนาะ ถ้าเฮาเสียวล้านเปอร์เซ็นต์มาเทียบลองเบิ่งครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเลขตัวนี้นะครับถ้าชน3สูตรแล้วมันจะมานะครับ นะครับแต่ว่าเฮาไปเบิ่งล่างอยู่แล้วนะครับล่างมันไม่เด็ดนะครับ เฮาจะมาเทียบเลขบนลองเบิ่งมันได้6นะครับมันชน3สูตรนี่ครับเนาะ3สูตรนี้ถ้าชนแล้วมันจะมานะครับเลข3สูตรนี้ นะครับถ้ามันชนกัน3สูตรนี่คือค่อนข้างที่สีแน่นอนนะครับเนาะนะครับงวดนี้มันชนกันไปที่6 6 6 3สูตรนะครับคือ6นะครับ เป็นเลขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับในตัวนี้นะเลข3สูตรนี่นะครับแต่ว่าสูตรหลักของเราคือสูตรที่1นะครับแล้วก็สูตรที่3นี่ตัวนี้2ตัวนี้นะครับเดินดีมากๆใน2ตัวนี้นะครับแล้วบานที่นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเทียบชนอีกนะครับเนาะบานที่นี่ถ้าเอาเทียบแล้วมันได้เลข6ถ้าเอาเลข6มาเทียบนะครับเนาะ นะครับถ้าเอาเลข6มาเทียบ นะครับ ตัวนี้นะครับเลข6เป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ ถ้าเอามาเทียบแล้วนะครับเนาะอยู่ในหลักหน่วยไม่มี6นะ มันจะมี6อยู่หลัก10นะครับถ้าเราจะจับตัวเด่นเขาก็จะจับเลข6จับเลข6เลขมันก็สิมีอยู่6นะครับ ก็ติด6นี่นะครับ6ตัวนี้ นะครับ6ก็จะเป็นหลัก10นะครับหลัก10เลยตัวที่เขาแต้มก็มี60 65 67แล้วก็68นะครับ นี่นะครับเนาะคือเลข2ตัวบนนะครับเนาะ68นะครับแล้วบานที่นี่นะครับเนาะถ้าเฮาสิเอาเลขสูตรคู่คี่มาใส่นะครับสูตรคู่คี่นะครับเอามาจับเนี่ยครับเอามาจับหลัก10กับหลักหน่วยเนี่ยครับหลักหน่วยเด่นไปที่เลข6ไอ้หลัก10เด่นเลข6หลักหน่วยเด่น0 3 5 8นะครับถ้าเฮาสิเอาคู่คี่มาจับนะครับคู่คี่มาจับ นะครับ เอาคู่คี่มาจับนะครับเพื่อนๆเนาะ ในเลขสูตรคู่คี่ในเลขหลักหน่วยบนของเรานั่นนะครับ อันนี้คือสูตรคู่คี่นะครับสูตรคู่คี่อันนี้ในหลัก10สูตรคู่คี่ใน3สูตรที่อันที่เราได้เคยนำเสนอเพื่อนๆทุกงวดนั้นเข้าฝากไว้ก่อนเพราะว่ามันหลุด2งวดติดนะครับ นะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเนาะอันนี้คือสูตรคู่คี่ในหลัก10บนนะครับเนาะ นะครับตัวนี้นะครับเนาะใส่การประมวลผล2หลักนะครับ หลักหน่วยบนและหลักหน่วยล่างบวกกันเป็นเลขคู่คี่เลยนะครับเนาะจังหวดนี้นะครับ5บวก3ก็จะเป็น8นะครับก็เป็นเลขคู่เลขออกมาตัวนี้นะครับเนาะเลข0มานะครับเนาะได้เลขคู่เลข0มานะครับงวดต่อมานะครับได้เลข2นะครับได้เลขคู่เลข2มานะครับงวดต่อมาก็ได้เลขคู่นะครับเลข8มานะครับ อันนี้นะครับเนาะได้เลขคี่นะครับเลข9มานะครับ งวดต่อมาได้เลขคี่นะครับเลข1มานะครับ งวดต่อมานะครับ ได้เลขคี่เลข9มาเนี่ยครับนะครับ ได้เลขสูตรคู่คี่นะครับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้เลขคู่นะครับ เลขคู่คือเลข0นะครับเลข0เป็นเลขคู่นะครับถ้าเลขคู่นะครับเนาะก็ตรงประเด็นกับตัวนี้นะครับเนาะหลัก10นะครับถ้าเลขคู่มันจะมี2ตัวนะครับมันจะมี2ตัวคือเลข6แล้วก็เลข0แต่เลขมันเด่นไปที่เลข6นะครับเลข0ก็เป็นตัวรองนะครับเพราะว่าเลข0เลขคู่มันมี2ตัวคือเลข6และเลข0เด่นไปที่เลข0นะครับแล้วบานที่นี่สำหรับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะครับ ในหลักหน่วยนะครับสูตรคู่คี่นะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับนี่คือหลักหน่วยบนสูตรคู่คี่นะครับ ในการประมวลผลนะครับใช้หลักหน่วยล่างแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2หน่วยล่างและร้อยครั้งที่2เนาะนะครับแล้วบานที่นี้เอาหลักหน่วยกับหลักร้อยบวกกันเนี่ยมันจะเป็นเลขคู่คี่ในหลักหน่วยนะครับ9บวก9เป็น8นะครับแล้วออก6 2 6นะครับเลข6มานะครับได้เลขคู่เลข6มางวดต่อมาได้เลขคี่เลข1มานะครับงวดต่อมาได้เลขคู่เลข8มานะครับงวดต่อมาได้เลขคู่เลข6มานะครับงวดต่อมาได้เลขคู่เลข0มางวดล่าสุดนี่งวดนี้ได้เลขคี่คือเลข7หลักหน่วยบนเป็นเลขคี่นะครับเนาะงวดนี้เป็นเลขคี่เลขคี่นะครับเนาะก็จะมีอยู่2ตัวคือ3และ5นะครับ เลขคี่ตัวที่เขาแต้มนะครับมันจะมีอยู่3 5 7 9แต่ว่าตัวที่เด่นคือ3และ5 3และ5 2ตัวนี้นะครับถ้า3และ5นะครับเนาะนะครับอยู่ใน3นะครับ6 3ไม่เข้าแต้มนะครับมันมีเข้าแต้มอยู่ตัวเดียวคือ6 5นะครับ6 5นะครับก็จะเป็น6 5นะครับถ้าจับคู่คี่แล้วก็จับตัวเด่นแล้วนะครับเนาะก็จะเป็น6 5นะครับ6 5นะครับ นะครับ6 5นะครับ สำหรับเลข2ตัวบนนะครับเนาะนะครับก็จะเป็น6 5นะครับ6 5นะครับแล้วก็เข้า1แต้มนะครับเข้า1แต้ม ตัวนี้นะครับเนาะ6 5นะครับเข้า1แต้มเป็นคู่เด่นเลยนะครับคู่เด่น นะครับตัวนี้นะครับเนาะเด่นไปที่เลข5เลยในหลักหน่วย นะครับเด่นเลข5เลยนะครับเพราะว่ามัน เข้าแต้มแล้วก็ เป็นตัวที่มันชนเด่นมากนะครับแล้วก็เป็นเลข คี่ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าหลักหน่วยนี่เป็นเลขคี่นะครับ หลัก10เป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคี่นะครับเนาะนะครับสำหรับเลข ใน คู่คี่ใน10หน่วยบนนะครับ ก็เด่นไปที่เลข6 ล้านเปอร์เซ็นต์ชนเลยนะครับเนาะนะครับในตัวนี้นะครับก็จะไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะนะครับผม6 5นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับ สำหรับหลักร้อยของเฮานะครับมันก็มี4ตัวนะครับเนาะหลักร้อยมี4ตัวก็จับเลย นะครับก็จับออกมาใส่เลยนะครับเนาะหลักร้อย4ตัวนะครับ ก็สิหลักร้อยของเฮาก็สิเป็น นี่ครับเฮาจับหลักร้อยเพื่อนๆไปแล้วมันเด่น8นะครับเด่น8นะครับหลักร้อยเนาะ4 5 6 8 4 5 6 8เด่น8นะครับเนาะนะครับออกมาเป็นแบบนี้นะครับตัวที่เด่นก็คือเลข8ก็จะ8 6 5นะครับ8 6 5นะครับตัวที่เด่นของเขาเพื่อนนะครับอันนี้คือเป็นชุด3ตัวนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ เด่น8นะครับ8 6 5นะครับเนาะนะครับเลขมาแปลกๆนะครับแล้วก็จับไปตามที่ได้เลยนะครับเนาะนะครับ8 6 5ว่าซั่นว่านะครับ4 6 5 5 6 5เนี่ยคือนะครับ6 6 5ก็คือนะครับสวยทุกตัวเลยนะครับ4 6 5 5 6 5 6 6 5แล้วก็8 6 5นะครับสำหรับเลขนะครับเนาะ 3 ตัวบนนะครับ สำหรับตัวที่เขาแต้มนะครับเนาะในหลัก6นี่นะครับเนาะก็จะเด่นนะครับเนาะเป็นรองนะครับเนาะ60 65 67 68นี่ก็เป็นตัวรองนะครับ69นะครับแถบ6นี่นะครับเนาะ นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด6คู่นะครับ 60 63 65 67 68 69นะครับเด่น65นะครับเนาะเด่น65นะครับผมในเลขชุดนี้นะครับเนาะแล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ865เลข8นะครับเป็นหลักร้อยนะครับเนาะนะครับมี4คู่ชุดนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะแอดกระเสียวไปเพียงสำนีนะครับเนาะไปที่ล่างเพื่อนไปเลยอันนี้คือเป็นคู่ชุดบนนะครับเนาะนะครับ2ตัวบนนะครับอันนี้เป็นคู่ชุดตัวนี้นะครับเนาะ24คู่นะครับตัวนี้เนาะนะครับถ้าจับแต้มออกมาแล้วก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะครับได้ไปที่13คู่ชุดนะครับ ตัวที่เข้าแต้มนะครับเนาะ13 คู่นะครับตัวที่เข้าแต้มนะครับสำหรับเลข2ตัวบนนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เสียไว้เพียงสำนีกับจิลานเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเอาได้ออกมาเป็นแบบนี้นี่คือ2ตัวบนนะครับเนาะนี่ชุดเต็มนะครับเนาะเอาล้านเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ